สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสถานะของคุณในใจเขาตอนนี้ สำหรับเขาคุณคือคนรัก อ่ะ สถานะของคุณในใจเขาตอนนี้ ณ ตอนนี้เลยนะ คือคนรักค่ะ คือแฟน คือคนที่เขาคิดว่าเป็นเนื้อคู่ <laughs> คือเขาถ้าเขาเชื่อในเรื่องของแบบพรหมลิขิต เรื่องของเนื้อคู่อะไรแบบเนี้ย twin flame soulmate คือเขาก็เชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้นแหละ เป็นคนที่เหมือนกับถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่าจะต้องเจอกัน โชคชะตานำพาให้เจอกัน อืม แล้วก็จะต้องได้อยู่คู่กัน ประมาณนั้น นี่มันเป็นอาการตกหลุมรักหรือเปล่า อืม เขาจริงจังกับคุณนะ ก็อย่างที่บอกแหละว่า ณ ตอนนี้ในสายตาเขาหรือสถานะของคุณที่อยู่ในใจของเขาเนี่ย คือคนรักใช่ไหมคะ ทีนี้เขาอ่ะก็เลยค่อนข้างจะจริงจังกับคุณ แต่ว่าไอ้ความจริงจังเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลา คือ เอาเป็นว่า ตอนนี้คุณใช่ คุณเป็นคนที่ใช่ที่สุด แล้วก็เขาคาดหวัง เขาคาดหวังว่าคุณกับเขาจะอยู่กันได้ยาวนาน จะสามารถเอ่อคบหากันได้ยืนยาวหรือมีความมั่นคงนะคะ เพียงแต่ว่าก็ต้องดูไปเรื่อยๆ ณ ตอนนี้เวลานี้โอเคมันถูกใจ มันเข้ากันได้ดี หรือว่าคุณอาจจะถูกใจเขาตรงสเปคเขา เขาชอบคุณณตอนนี้ที่คุณเป็นแบบนี้ แต่ ของแบบนี้มันก็ต้องดูกันไปอีกยาว ถ้าคุณเป็นแบบนี้ตลอด ถ้าคุณไม่เปลี่ยนไป ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่าเออตอนคบกันใหม่ๆเป็นแบบนึง พอคบกันไปสักระยะนึงแล้วเปลี่ยนแปลงร่างเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย นิสัยเปลี่ยนหรือพฤติกรรมเปลี่ยน มันก็ ความสัมพันธ์มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ แต่ตอนนี้เขาค่อนข้างจะคิดในเรื่องของคุณ คิดอะไร คิดวางแผน แต่ถามว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงที่เหมือนไม่ไม่ไม่ต้อง take action อะไรมากอะค่ะสำหรับเขานะ เขามองว่าตอนนี้มันไม่ต้อง take action อะไรมาก แค่ ไปเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปเรื่อยๆ ให้ใช้เวลาเท่านั้นแหละตอนนี้ เพราะว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยเหมือนทำมาเยอะแล้ว อย่างเช่น เอ่อ การพูดคุย การไปเดท การแบบ take care เอาใจใส่ การเอาอกเอาใจ หรือ อะไรที่เป็นแบบช่วงโปรโมชั่นอะมันผ่านไปแล้วอะค่ะ มันผ่านไปแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าหมดหมดความรักหรือหมดความคลั่งรักอะไรแบบนี้นะ เพียงแค่มันเข้าใจใช่ไหมว่าเออคนคบกันใหม่ๆก็อาจจะต้องแบบไปเดทกันหาเวลาไปเจอกันบ่อยๆหรือว่าคุยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อทำความรู้จักเพื่อทำความคุ้นเคยเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเรียนรู้กันมากขึ้นแต่คุณกับเขาอะเหมือนมันผ่านจุดนั้นมาแล้ว ก็รู้จักรู้ใจกันมาในระดับหนึ่งและเท่าที่เขาเห็นหรือรู้จักคุณก็คือเขาถูกใจเขาชอบที่คุณเป็นแบบนั้นเขาชอบทั้งหมดที่ผ่านมานะคะเขาก็เลย เอ่อเซตคุณไว้ใน status ที่เรียกว่าแฟนหรือคนรักอืม เป็นคนที่เขาเชื่อว่าเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วย ทีนี้หลังจากนี้ไปก็คือก็แค่รอดูเท่านั้นเองว่าถ้าทุกอย่างมันดีตลอดรอดฝั่งถ้ามันดีแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรก็คงไม่น่าจะผิดโผผิดตัวไม่คงคงไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องแบบ เซอร์ไพรส์หรือต้องเปลี่ยนตัว เนื้อคู่กระทันหันอะไรแบบนี้นะคะ ก็แค่ดูอยู่เงียบๆเฝ้าดูไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง แต่บอกเลยว่าต้องใช้เวลาแสดงว่าคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนใจเย็น คือเขาไม่เร่งรีบไม่รีบร้อน แนวโน้มแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะ อืมสดใส The Sun ออกมาแล้วนะคะ โอเค เรียกว่าแนวโน้มดีดีมากๆด้วยนะคะมีแนวโน้มที่ว่าคุณกับเขาอ่ะจะไปต่อกันได้แบบยาวๆแล้วก็ ความผูกพันหรือความรักใคร่กลมเกลียวอ่ะมันยังมีอยู่ไม่จืดชืดนะมองดูแล้วไม่ไม่จืดชืดต่อให้เวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนมันจะไม่แบบเบื่อหน่ายหรือว่าแบบ มันซ้ำซากจำเจอะเบื่อและอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่อารมณ์นั้นอะแต่ว่าคุณสองคนอะจะมีความ เออเขาเรียกว่าอะไรอะคือถ้าถ้ามันใช่ตั้งแต่แรก ถ้ามันใช่ตั้งแต่แรกแล้วถ้าตอนแรกมันไม่ได้มีการเฟกไม่ได้มีการโกหกไม่ได้มีการแบบว่า เสแสร้งแกล้งทำอะค่ะ เช่นคุณเป็นยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้นคุณแสดงตัวตนของคุณออกมาตั้งแต่แรก และ พอเวลาผ่านไป คุณก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า สิ่งที่คุณแสดงออกมาตั้งแต่แรกอะนั่นคือสิ่งที่เขาชอบ ทีนี้ถ้าสิ่งสิ่งนั้นหรือตัวตนที่คุณเป็นตอนนั้นมันคือตัวตนจริงๆของคุณ หรือฝั่งเขาเองก็แล้วแต่นะคะถ้าเขาแบบเป็นตัวตนจริงๆของเขาตั้งแต่แรก แล้วคุณสองคนก็คือโอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนแรกและชอบกันในแบบนั้น นั่นหมายความว่า มันไม่มีปัญหา มันไปต่อกันได้เนี่ย แล้วมันจะไม่ได้มีแค่ความแบบรักใคร่ความคลั่งรัก ความเสน่หา อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าคุณสองคนจะเป็นคนที่เหมือนกับ พูดคุยกันได้ ปรึกษาหารือกันได้ มีความเข้าใจกันด้วยเหตุและผลสามารถไปด้วยกันได้ เออ คือไม่ใช่แค่ทางทางกายภาพอะ ไม่ใช่แค่ทางแบบภายนอกที่หรือว่าความรู้สึกที่ว่าเออชอบกัน แล้ว สามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าด้วยเหตุและผลอื่นๆ เช่น อาจจะนิสัย นิสัยเข้ากันได้ หรือว่า ครอบครัวคุณก็ชอบเขา ครอบครัวเขาก็ชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันมันจะส่งเสริมอะส่งเสริมให้ให้คู่ของคุณอะมัน มันลงตัว อืม ดูแล้ว ดูแล้วมันมันสมเหตุสมผลที่จะเป็นไปได้นะคะ <laughs> มี King of Swords ก็มี Queen of Swords แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไม่ถึงขั้นกับหวือหวามาก คือมันมีความรู้สึก มีเรื่องของความรู้สึก มีเรื่องของความรักความชอบ มีเรื่องของการตามใจตัวเอง แต่ว่าก็ยังคงไว้อยู่บนเหตุและผล คือไม่อยู่นอกเหนือเหตุและผลจนเกินไปอะค่ะ คือยังยังมีความเป็นไปได้ในการที่จะคบหากันอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมว่า ความเป็นไปได้ในการที่คบหากัน คือบางคู่อะ บางคู่บางคนอาจจะ เอ่อ รักกันชอบกัน แต่ เรื่องอื่นๆน่ะ ไม่ มันไม่ มันไม่ support มันไม่สนับสนุนให้ ให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ เช่น อยู่ห่างไกลกันมากๆ หรือว่าแตกต่างกันมากๆ มีความขัดแย้งกัน หรือว่าครอบครัวเขาไม่ชอบคุณ ครอบครัวคุณไม่ชอบเขา มันเป็นไปได้ยากที่จะได้ลงเอยอ่ะ อันนี้คือ คือเหตุผลมันไม่สนับสนุน เหตุผลมันไม่ support มันมีแต่ใจที่รักกัน แต่สำหรับคุณสองคนน่ะ มันเหมือนแบบต่างฝ่ายต่างคิด ต่างฝ่ายต่างใช้เหตุและผลมาแล้วตั้งแต่แรก แล้วก็มีความ มีความรัก มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่ว่าแค่คิดว่าเออเหมาะสม เป็นคู่ที่เหมาะสม ก็น่าจะไปกันได้ก็เลยคบกันไม่ใช่ แต่เพราะคุณสองคนก็ชอบกันด้วยนะคะ รักกันด้วยอะไรอย่างนี้ เนี่ย คุณสองคนอ่ะ ไม่ อาจจะแบบไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆ มีความแตกต่างกันอยู่ แต่ว่า แตกต่างแล้วไงอะแตกต่างแต่ว่าก็เข้ากันได้อะมันมีคนที่ยอม มันมีคนที่ยอมปรับ มีคนที่ยอมแก้ หรือว่าอาจจะแบบเจอกันคนละครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้มันก็ตกลงกันได้ มันก็ไปกันได้ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อืม ประมาณนี้ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ จะบอกว่าความเป็นเนื้อคู่ของคุณสองคนเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ไพ่เนื้อคู่ออกมาเยอะนะ เออ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ